Zontes 703 ยังไม่มา แต่เขี้ยวกุด 368K มังกรดำทัวริงจ่อเปิดไทยเร็วๆนี้ MotoRival จะพาไปดูกัน หลังจากที่รถ bigscooter สายลุยอย่าง Zontes 368G ได้ทำการเปิดตัวในไทยไปเมื่อปลายปีที่แล้ว พร้อมยอดจองที่สูงลิ่ว ในเวลาต่อมาก็มีคนถ่ายภาพรถ adventure อย่าง 703F ที่ได้ทำการวิ่งทดสอบในประเทศไทย ตามมาด้วยข่าวลือว่ารถรุ่นดังกล่าวจะถูกเปิดตัวในไทยช่วงกลางปีนี้ แต่พวกเราทีมงาน MotoRival ก็ได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าทำไมรถในตระกูล 703 จะไม่ทำการเปิดตัวในไทยในอนาคตอันใกล้ ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่นี่ได้เลย นั่นทำให้ความเป็นไปได้ที่รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จาก Zontes ที่จะเปิดตัวในประเทศไทยในตอนนี้ จะยังคงเป็นรถในกลุ่ม bigscooter ที่ได้รับความนิยมสูงกว่าในตลาด ซึ่งรถที่ว่านั้นก็คาดว่าจะมาพร้อมกับรหัส 368 ซึ่งเป็นรหัสของเครื่องยนต์ที่ใหม่กว่า แทนที่จะเป็นรถในรหัส 350 แต่ว่าด้วยความที่ 368G ก็ได้ทำการเปิดตัวในไทยไปแล้ว 368E และ 368D ก็ดันคล้ายกับ 350E และ 350D ที่เป็นตัวนำร่องตลาดของไทยมากเกินไป ความเป็นไปได้จึงไปตกอยู่ที่ 368M หรือไม่ก็ 368K ที่มีหน้าตาแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจน ซึ่งพวกเราก็อยากจะให้น้ำหนักกับรถรุ่นใหม่ไปที่คันหลังมากกว่า เนื่องจากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวแทนจำหน่ายของ Zontes หลายเจ้า ต่างก็พร้อมใจกันโพสต์เนื้อหาและข้อมูลของ 368K อย่างพร้อมเพรียงกัน เหมือนกับว่ารถรุ่นนี้กำลังเตรียมเปิดตัวอยู่เงียบๆหลังม่าน โดยในส่วนของสเปค Zontes 368K นั้นจะเป็นร่างแยกสายท่องเที่ยวทางเรียบของรถขนขิงที่เพิ่งเปิดตัวไปในบ้านเรา มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูเรียบง่าย กลม มน ไร้เหลี่ยมสันดุดันแบบฝาแฝด ซึ่งรูปลักษณ์ของมันก็ดันไปดูคล้ายกับตัวละคร Toothless หรือมังกรเขี้ยวกุดจากแอนิเมชัน How to Train Your Dragon พื้นฐานภายในยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 1 สูบ 4 วาล์วปริมาตรกระบอกสูบเต็มๆที่ 368 ซีซีที่สามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้ 38.2 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 40 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ออโตเมติก ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยสายพาน แน่นอนว่านี่คือเครื่องยนต์ลูกเดียวกับที่มีอยู่ใน 368G รายละเอียดอย่างอื่นรอบตัวรถก็ถือว่าทำมาสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวบนทางดำเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางรถสกูตเตอร์ขนาด 120 70 15 และ 140 70 17 มีการติดตั้งชิวหน้าปรับระดับด้วยไฟฟ้า การ์ดแฮนด์ ความสูงเบาะนั่ง 770 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 17 ลิตร น้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ 188 กิโลกรัม เทคโนโลยีรอบคันก็จัดเต็มตามฝาแฝดสายลุยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ขนาดใหญ่ 6.75 นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ กล้องบันทึกภาพหน้าหลัง ระบบเบรก ABS Traction Control พอร์ตชาร์จไฟ USB Type A และ Type C กับค่าตัวในบ้านเกิดซึ่งจะต่ำกว่ารุ่นยกสูงอยู่ที่ประมาณ 14,000 แต่สุดท้ายแล้ว Zontes 368K จะเปิดตัวในประเทศไทยจริงไหม มาเมื่อไหร่ และมาด้วยค่าตัวเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย